จากกระแสข่าวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสโมสร ChiangmaiFC อาจจะทำให้แฟนคลับมีความกังวลใจอยู่บ้าง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลโค้ชเปา อนันต์ อมรเลิศศักดิ์ หัวเรือใหญ่แห่งถ้ำพยัคฆ์ล้านนา จะมาไขทุกข้อสงสัยในทุกคำถามที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสาวก ChiangmaiFC
สวัสดีครับแฟนคลับ ChiangmaiFC เนาะทุกท่าน นะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่คอยเป็นห่วงเป็นใย เนาะแล้วเป็นกำลังใจ ให้กับผมแล้วก็ทีม ChiangmaiFC ได้โดย ดีมาตลอด นะครับแล้วก็ ที่จะลืมขอบคุณไม่ได้ก็คือ สนาม มอเทคโนนะครับล้านนาดอยสะเก็ดนะครับ ที่ได้ เมตตาให้เราได้ใช้สนามเป็นสนามแข่งขันนะครับ ข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็ ขอบคุณ ในสื่อออนไลน์เนาะที่คอยให้กำลังใจนะครับแล้วก็คอยสื่อสารออกไปให้เราเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะ ขอให้แฟนคลับติดตาม ในความเป็นจริง ก็คือขอให้ติดตามที่สื่อของสโมสร ChiangmaiFC ซึ่งจะเป็น ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
สำหรับการบริหารจัดการถือเป็นอีกหนึ่งกลจักรสำคัญของฟุตบอลอาชีพ แม้ว่าจะเป็นมือใหม่ป้ายแดงในวงการลูกหนังไทย แต่โค้ชเปามีความมั่นใจสูงในทีมบอร์ดบริหารชุดนี้
เรื่องของการบริหารจัดการตอนนี้ก็ ตัวผมเองนะครับได้เข้ามา บริหารจัดการ 100% ได้รับความไว้วางใจจากหุ้นส่วนนะครับในการที่ให้เป็นประธานสโมสร นะโดยที่มีทีมงาน ผู้บริหาร ที่เข้ามา ร่วมที่จะทำ ChiangmaiFC ของเราเนี่ย ให้ไปสู่ในเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยก็เราใช้ ผู้บริหาร ในจังหวัดเชียงใหม่เป็น ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีกลุ่มทุนที่เป็นเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดอีกนะครับแล้วก็ เรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยณเวลานี้ก็เหมือนที่ผมได้ วางโครงสร้างไว้นะครับว่าทีม ChiangmaiFC เราเนี่ยจะเป็นทีมที่ จะเป็น DNA ของเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ช หรือแม้กระทั่งนักเตะนะครับในอนาคตที่เราวางโครงสร้างไว้นั้นตอนนี้เราเริ่มที่จะทำในสิ่งเหล่านั้น ก็คือมีทีมงานสตาฟโค้ชซึ่งตอนนี้ ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็เป็นทีมงานสตาฟโค้ชของ โค้ชที่อยู่ ในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยตอนนี้เรา ได้แต่งตั้งนะครับโค้ชตีหรือว่าอมเรศอมรศักดิ์เนี่ยขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชนะครับในการที่จะดูแล ทีม ChiangmaiFC นะครับ
สำหรับขุมกำลังของเชียงใหม่ FC ในฤดูกาลนี้แฟนบอลหลายท่านอาจทราบจากโลกออนไลน์ไปบ้างแล้ว แต่เพื่อความชัดเจนและถูกต้องโค้ชเปาได้พูดถึงลูกทีมได้อย่างน่าสนใจ
ก็เต็มนี้เรื่องของตัวผู้เล่นของเราเนี่ยก็สมบูรณ์แล้วนะครับในสควอตที่ 30 คน เนาะซึ่งเราได้เตรียมทีมในการฝึกซ้อมมาเกือบ 2 เดือนนะครับซึ่งเราเตรียมมานะครับ ก็สำหรับนักเตะนี้เราพอใจนะครับเราพอใจมากเพราะว่านักเตะเรามีนักเตะบราซิลนะอยู่ 2 คนนะเวลานี้นะครับเนาะแล้วที่เหลือก็เป็นนักเตะไทยนะครับที่ ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับในเคยผ่านใน ฟุตบอลในรายการสูงมา หลายคนนะครับหลายคนแล้วก็ ผู้เล่นของเราจะเป็นผู้เล่นที่เราวางแผนที่จะเตรียมทีม ในอนาคตด้วยนะครับก็เลยมีผู้เล่นที่เป็น DNA หรือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ประมาณ 8-10 คนนะครับอันนี้นะครับ เด็กพวกนี้ก็ขึ้นมาจาก Academy ส่วนหนึ่งแล้วก็ เครือข่ายนะครับ เล่าให้ฟังนิดนึงก็คือผมทำฟุตบอลมาเกือบ30 ปี นะครับฉะนั้นผมเป็นนักสร้างนะครับ ในบทบาทที่เคยผ่านมาผมเป็นนักสร้าง เด็กนักฟุตบอล นะครับก็เลยเรามีเครือข่ายที่ครอบคลุมนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใหญ่พอสมควรนะครับทั่วภาคเหนือนี้ นะครับเพื่อที่จะเป็นรากฐานในการที่เราจะสร้างเด็ก ช่วยกันสร้างเด็กเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อทีมของเราใน อนาคตนะครับอนาคตนี้ครับ
ศึกลูกหนังไทยลีก 3 ฤดูกาล 2024-25 จะเปิดฉากขึ้นเร็วๆนี้ เสียงเชียร์และการสนับสนุนจากแฟนบอลคือสิ่งสำคัญที่จะพาให้พยัคฆ์ล้านนากลับมาคำรามให้กึกก้องบนเวทีลูกหนังเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
ก็ส่วนเรื่องของการ เข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับสำหรับแฟนคลับ ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่องของเสื้อ แฟนคลับนะครับที่เราได้ ทำออกมาแล้ว2สีนะครับก็จะมีสีน้ำเงินกับสี แดงเนาะนะอันนี้ก็ แล้วก็มีตั๋วรายปีนะครับที่อยากจะฝากให้ แฟนคลับ นะช่วยกันสนับสนุนเพื่อที่จะให้ทีมเรานั้น ไปต่อนะแล้วก็ให้ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานผู้บริหาร แล้วก็ส่วน เรื่องทีมงานหลังบ้านเนี่ยเราก็ มีเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นทีมงานที่ มีคุณภาพคอยช่วยเหลือเรื่องของงานหลังบ้านนะครับ ตอนนี้เรื่องของ ออฟฟิศนะครับกับเรื่องของ shop เนี่ยเรา กำลังสร้างนะกำลังเตรียมอยู่นะครับซึ่งก็จะเสร็จในเร็วๆนี้นะแต่ณ ระยะเวลาสั้นนี้ก็เราใช้ shop ที่ของ Hard Sport นะครับที่อยู่ที่สี่แยกขวางสิงห์นะครับ แล้วก็จะมีไลน์ จะมีลายของสโมสรนะครับที่เรา ได้ทำขึ้นมาไว้นะครับ ก็อยากขอบคุณแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ คอย support มาโดยดีตลอดนะก็ส่วนหนึ่งที่ผมได้ตัดสินใจเข้ามาทำเชียงใหม่ FC ก็มาจาก กำลังใจจากแฟนคลับนะแล้วก็ คนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ทุกคนก็อยากเห็นทีมของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี้ไปต่อนะครับไปต่อ ถึงแม้ เวลานี้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะดูเงียบๆไปนะครับแต่ว่า เราไม่ได้เงียบในการทำงานนะครับเราทำงานหลังบ้านเราทำทุกอย่างเต็มที่นะครับจนมาถึงตรงนี้ก็อยากจะฝากถึงแฟนคลับแล้วก็ชาวเชียงใหม่ทุกคนว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับทีมเราที่เข้ามาบริหารจัดการแล้วก็ขอบคุณที่จะฝากทีมเชียงใหม่ของเราเนี่ยให้เป็นทีมของเราทุกคน นะผมอยากให้คิดว่าเป็นทีมของเราทุกคนที่จะต้องช่วยเหลือกันเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายก็คือไปสู่ไทยลีกนะครับ
พลังเชียร์สู่ชัยชนะอย่างยั่งยืน Wake Tiger Up.
Wave Tiger Up เชียงใหม่ FC